ในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยน้อชายฟังเอาทอนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกข์ยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
อืม
มาแต่เช้า
พี่จะถ่ายตรงนั้นมาทางนี้ไหมคะ
ครับผม
ดีนะครับครับสบายนะครับแม่ครับ
อ่า
มีความสุขตลอดไปและตลอดไปครับ
ค่ะกันละ จะมาเยี่ยมใหม่
ครับ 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 อันนี้สร้างอะไรเติมครับ พอดีเราได้ที่ตรงนี้แล้วมันก็จะพัฒนาตรงนี้ ตอนแรกมันเป็นที่ของเขา ทีนี้เราซื้อละ ที่เป็นของเราครับ ตอนนี้เป็นของเราหมดแล้วครับ ก็ถึงเนี่ยครับเขตต้นโมกได้เลย ก็เลยจะพัฒนาออกไป ก็เลยเปิดอีก ฮะ ก็ว่าจะเทไปถึงต้นชะกันทองนะครับ เทเป็นลานกิจกรรมลานลำลานอะไร เผื่อบางท่านอาจจะอยากลำหน้า ปู่นะอยากให้ลำหน้าเลย
ข้างหน้าใช่ใช่สวยด้วยเวลาถ่ายรูป ไปแล้วค่ะทีนี้ไม่รบกวน
ครับเดินทางปลอดภัยครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณ
เดินทางปลอดภัยครับครับ
สบายใจ
ต้นไม้ก็มีชีวิตนะครับ เดี๋ยวหาเชือกมามัด ลังสิ
ทุกคนช่วยอันป้าแตน เอาไว้นิดๆหน่อยๆพัฒนา
อ๋อ ครับแม่ครับ ครับ สาธุครับครับผม ขอดีขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าครับ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะ
ค่ะ
เขาเห็นหน้าข่อยเขาก็เมื่อยไปหรอก
ฮอด8 นาทีกันแบบนึง มาถ่ายลุงอยู่แหละ
เขาเห็นหน้าลุงพลเขาก็เป็นลอยๆหรอเขาว่า
ลุง
ป้าเห็นแต่เวียกเขาว่า
สีเทน เทเอ็ดลานลำมันบ่ทางหน้า
แม่น
ค่ะ
เทไปนี่
ค่ะ
เทไปถึงขอบนี่
อืม
ขอบนี่
โอ้ค่ะก็พอดีเนาะ
ก็จะทำไว้พวกพระเจ้าลำนั่นแหละ ก็ทำเป็นแต่งสวยๆเป็นขอบแต่งไว้ให้มันสวย เพราะองค์ปู่ยกขยุนปู่คงไม่อยากให้มีอะไรเกะกะแล้วมั้ง
งั้นค่ะ ค่ะบริเวณนี้นะคะคุณลุงก็บอกว่าจะเทลานนะคะ ให้เพิ่มเป็นลานลำนะคะ แถว บริเวณหน้าลานองค์ปู่นะคะ เนี่ย ค่ะ คุณลุงก็จะทำเป็นลานลำนะคะ จะสวยงามมากขนาดไหนรอติดตามชมเลยนะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ จะรำเหมือนที่ตอนองค์ปู่มาใหม่ๆนะคะรำข้างหน้าสวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ แต่ตอนนั้นที่มันแคบนะคะ ก็เลยได้ไปรำด้านข้างๆค่ะ ลุงก็จะมีโครงการทำเร็วๆนี้ใช่ไหมคะคุณลุง
ก็ทำเรื่อยๆครับ
ทำเรื่อยๆ
ผมจะทำเรื่อยๆ อยู่ที่งบ
บอแปลกกับพี่ๆไปอยู่ไหนหมดวันนี้
ฮะ
พี่ๆยูทูบหาย มัวเห็นได้อยู่นั่นค่ะพูดไปแล้ว
เขาไม่มาครับเขาเหนื่อย เขาเห็นลุงพลแล้วเขาเหนื่อย
เห็นบ่เขามีธุระไหมลุง
บอกลุงไม่พาหยุดเลย เหนื่อยนะคะ เหนื่อยนะคะเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปทำไอ้นี่บ้านชิดก่อน เดี๋ยวจะไปทำบ้านชิดก่อน
บ้านที่ทำไมคะ
บ้านชิดฝนตก
มันรั่วบ่คะ
แมน
อ๋อค่ะ
ตก นอกกันไปบ้าน ติดเมีย มาหรอปะ
ไทย
ไปบ้านนอก
อ๋อ
ไปหอดเมีย
ค่ะ แฟนเพิ่นอยู่กกอกบ่คะลุง
ฮะ
แฟนเพิ่นอยู่กกอกบ่
บออยู่โคกศรีสุพรรณ
โคกศรีสุพรรณโอ้บ่ไกลนี่น่ะสว่างนี่น่ะ
ครับ ครับ ไปโคกศรีสุพรรณ มาแต่ครั้งเดียวกันป้าฮันนี่คนละ ฮันนี่สีกกอก
อืม
ฮันนี่กับตอนนี้ก็เอาลูกสาวมาอยู่น้ำ ลูกก็หลานมาอยู่น้ำข่อย
อืม
ข่อยดูแลซอย อันนี้ปุ๊ กับไอ้ ปุ๊กับไอ้นี่แหละ หมิว
มิวเนาะไอ้มิวเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอนตยาก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วจะมาอัปเดตให้ชมใหม่นะคะ ค่ะอลังการนะคะที่ลานองค์ปู่พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่องนิตยาชาแนลบ้านสอสวัสดีค่ะ